J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีครับนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับใน คลิปที่สองนี้นะครับ ซึ่งในคลิปที่สองนี้ เราก็คงยัง ต้องต่อสู้อยู่กับ โควิดอยู่นะครับ ก็เราก็ต้องคอยดูกันละครับสถานการณ์ ของโควิดนั้น จะรุนแรงหรือว่าจะเบาบางลง ต่อไปนะครับ สำหรับ ในคลิปที่สองนี้ก็ สำหรับ ก็จะเป็นเรื่องของสังคมศึกษาป .สี่ เรื่องสิ่งแวดล้อมในจังหวัดนะครับ จะมีเรื่องราวอย่างไร นะครับ เดี๋ยวคุณครูก็จะได้นำเสนอให้กับพวกเรา ให้นักเรียนติดตามชมกันนะครับ ในคลิปที่สองนี้เราก็จะพูดถึง ลักษณะการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมในจังหวัด ซึ่ง มีความสำคัญมากนะครับสำหรับชีวิตคนในพื้นที่ จะต้องทำความเข้าใจ และก็ต้องรู้เพื่อจะได้ ปรับตัว ในชีวิตความเป็นอยู่ในแต่ละวัน นะซึ่งสำคัญต่อการตั้งถิ่นฐานเลยทีเดียวนักเรียน นักเรียนจะต้องรู้ต้องเข้าใจนะครับในเรื่องนี้ มันมีอะไรบ้างที่เราควรจะรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงในสิ่งแวดล้อมในจังหวัดของเรา ก็จะมีอันแรกก็คือลักษณะของภูมิประเทศ นะครับ ลักษณะภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาติ นะครับเดี๋ยวคุณครูจะชี้แจงอธิบายให้กับนักเรียนได้ทราบ ทีละอย่างนะครับ เริ่มที่ลักษณะทางภูมิประเทศเราจะเห็นได้ว่านะฮะจากใน PowerPoint อันนี้นักเรียนจะเห็นเลยว่าการเปลี่ยนแปลงทางการเกษตรนี่ก็คือพื้นที่ลักษณะภูมิประเทศนั่นเอง นะครับก็จะมีผลต่อการเพิ่มของประชากร ทางด้านที่อยู่อาศัย และก็พื้นที่ทำการเกษตร พูดง่ายๆเลยว่าถ้าหากพื้นที่ใดอุดมสมบูรณ์แน่นอนครับ คำว่าอุดมสมบูรณ์ในที่นี้หมายถึง อุดมสมบูรณ์ด้านใดฮะ ก็มีน้ำ บริบูรณ์ตลอดทั้งปีนะไม่ขาดแคลนไม่แห้ง พื้นดินก็อุดมสมบูรณ์มีพื้น ปลูกพืชได้ผลดีแต่อย่างเช่นทำนาก็ทำงานทำนาได้ตลอดทั้งปี นะครับ ไม่ใช่ทำทำแล้ว แห้งแล้งน้ำไม่มีต้นไม้ก็ตาย นะ อันนี้แหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ มีการตั้งถิ่นฐานกันมาก และทำการเกษตรได้ผลดี ทีนี้มันมีผลอย่างไรนะครับ ที่จะทำให้ พื้นที่หรือลักษณะภูมิประเทศเนี่ยมันเสื่อมโทรมลง เมื่อสักครู่นี้ครูอธิบายนะให้นักเรียนฟังแล้วว่า ถ้าหาก มีคนมาอยู่ในจำนวนมากเนี่ยผลที่ผลจะเป็นอย่างไร ผลก็จะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแน่นอนครับ นะที่เห็นเลยฮะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือป่าไม้ก็จะลดลง นะครับ ขยะ แหล่งน้ำ เจ้าขยะเนี่ยแหละครับ ก็จะไปมีผลต่อแหล่งเอ่อทำเนื่องจากมีคนมาอยู่เยอะนะครับขยะมูลฝอยก็จะเกิดมาก ก็มีการ บางคนนะครับ บางคนก็ ทิ้งขยะลงไปใน แหล่งน้ำก็ทำให้แหล่งน้ำ เน่าเสีย สิ่งมีชีวิตตลอดจนคนเราเนี่ยครับต้องอาศัยแหล่งน้ำ ในการ อุปโภคและบริโภค นะครับสัตว์น้ำก็ไม่สามารถสามารถที่จะอาศัยอยู่ได้ นี่แหละครับนี่คือ ในเรื่องของลักษณะภูมิประเทศที่ที่ครูชี้ให้เห็นทั้งผลดีและผลเสียทีนี้เราไปดู ลักษณะที่สอง ภูมิอากาศครับ เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยครูยกตัวอย่างในกรุงเทพ ขณะนี้กำลังเกิด นะครับซึ่งในกรุงเทพเราเนี่ยตอนนี้ กำลังมีผลในเรื่องของ มลพิษ ฝุ่นควัน นะหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ไอ้จุดสองอะไรนะ พี เอ็ม ยี่สิบห้า ใช่ไหมฮะ นะครับเนี่ยอันเนี้ยที่ที่พวกเรา ระมัดระวังนะครับ เป็นอันตรายต่อร่างกายเรามากอันนี้สาเหตุมาจากอะไรนะครับ มีคนอาศัยอยู่หนาแน่นนะฮะ มีโรงงานอุตสาหกรรม รถยนต์ก็เยอะยานพาหนะก็แยะ นะฮะก็ปล่อยควันพิษอะไรต่างๆออกมาส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้คน นะครับ และความหนาแน่นของ มีผู้อยู่อาศัยหนาแน่นเนี่ยมันก็เกิดผลกระทบอีกเรื่องหนึ่งนะโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับทุกวันนี้เลยครับก็คือเรื่องโรคติดต่อ ซึ่งเรากำลังผจญกับ โควิด สิบเก้า กันอยู่ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การเผาป่าและเศษวัสดุ ในช่วงหน้าแล้ง นักเรียนจะดูสังเกตในภาคเหนือนะครับ ในภาคเหนือของเราเนี่ย ทุกครั้งในฤดูแล้งเนี่ยเขาจะมีการเผาป่า เขาบอกอย่างนี้ฮะในภาคเหนือเขาบอกว่าถ้าหากเผาป่าแล้วเนี่ยมันจะทำให้ พืช แตกใหม่งอกใหม่ แล้วก็จะมีการหาพวกเห็ดอะไรพวกนี้ นะครับก็ไม่รู้นะมันนั่นอันนั้นเป็นความเชื่อของเขาของคนในพื้นที่ นอกจากนั้นก็จะมีพวกเศษวัสดุต่างๆใน นะอย่างเช่นท้องนาเนี่ย พอเขาจะ ตามต่างจังหวัดเนี่ยนักเรียนทราบไหมครับว่าเวลาเขา หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเขาจะเผา นะฮะจะเผา เผาเศษหญ้าฟางนะอันนี้ก็จะทำให้เกิด หมอกควัน อย่างเช่นการทำไร่อ้อยปัจจุบันนี้เหมือนกันนะครับ ก่อนที่เขาจะตัดอ้อยเขาจะเผาใบมันก่อนเพราะว่าใบอ้อยที่แห้งๆเนี่ยมันทำให้ตัดยากครับถ้านักเรียนไปดูในพื้นที่ที่เขามีการทำไร่อ้อย ทีนี้พอ ชั้นบรรยากาศ มีมลพิษที่เป็นอันตรายต่อร่างกายก็ส่งผลต่อให้ให้ผู้คนเนี่ยมีความ เจ็บป่วย นะฮะเป็นโรคทางระบบ การหายใจเป็นจำนวนมากนี่แหละครับที่มันส่งผล ต่อไปเราไปดู ทางด้านทรัพยากรธรรมชาติบ้าง ชื่อก็บอกแล้วธรรมชาติทรัพยากรธรรมชาติ ที่เราเห็น ในชุมชนมากที่สุดก็คือแหล่งน้ำครับ แหล่งน้ำเนี่ยถือว่า มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตประจำวันของเรามากนะครับ นะเพราะว่า เราจะเห็นว่าปัจจุบันนี้แหล่งน้ำต่างๆเนี่ยเราจะจะมีการตื้นเขินแล้วก็ยังเน่าเสีย มีการปนเปื้อนของสารพิษต่างๆ นะครับ นะไม่เหมาะที่จะมาใช้ในการบริโภคอุปโภคโดยเฉพาะในต่างจังหวัดเนี่ย แหล่งน้ำของเขาเขาก็จะเอาน้ำเหล่านั้นมาทำเป็นน้ำประปาต้นทุนนะเดี๋ยวนะเขาจะเป็นเขาเรียกว่าน้ำต้นทุนเพื่อเอาไปทำประปาทีนี้ถ้าเผื่อแหล่งน้ำมันเกิด มีปัญหาเน่าเสีย นะครับก็ไม่สามารถที่จะมีน้ำต้นทุนไปผลิตน้ำประปาได้ ก็อาจจะทำให้ขาดแคลนน้ำ ทีนี้ เอาละครับเราไปดูทรัพยากรธรรมชาติอีกตัวหนึ่งคือดิน ผลจากการที่ นะเราอันนี้ขออนุญาตครูขออนุญาตยกตัวอย่างทางภาคเหนือ นะโดยเฉพาะพวกที่อยู่บนภูเขาเนี่ย เขาจะมีการ ปลูกพืชทำไร่ทำสวนอะไรของเขาแหละ บนภูเขา เขาก็จะทำเป็นที่ๆไป เนี่ยเขาเรียกว่า ทำไร่เลื่อนลอย คือตกสี่ปีห้าปีก็ย้ายสักทีหนึ่งนะครับ เพราะดินตรงนั้นมันหมดความอุดมสมบูรณ์ นะครับ ในเมื่อมันหมดความอุดมสมบูรณ์เขาก็ย้ายไปย้ายไปแล้วก็ไปถากถางที่ใหม่ เพื่อจะทำการเกษตรใหม่ เป็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆไปเขาเรียกว่าทำไร่เลื่อนลอย นะครับ ก็ได้มีการทิ้งที่ที่เขา เลิกทำแล้วก็ปล่อยให้ ขาดการบำรุงดูแลรักษา นะครับ อีกประการหนึ่งนะฮะที่นักเรียนเห็นได้ชัดเลยก็คือการตัดไม้ทำลายป่า นะครับพวกนี้ก็เวลาพอถึงฤดูฝนทีนักเรียน นะฮะก็ฝนตกมามากๆไม่มีต้นไม้ที่จะชะล้าง หรือว่า กักน้ำไว้ใต้ดินนะก็เกิดการพังทลายของดิน นะที่เราว่าดินโคลนถล่มนั่นแหละครับ ซึ่งมีผลเสีย ต่อ คนที่อยู่ในที่สูงหรือบ้านที่อยู่ตามเชิงเขานะครับ ฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะทำให้ดิน นะครับ เสื่อมสภาพหรือว่า ควรจะมีพืชที่คลุมดิน และมีการดูแลรักษาดินเพื่อให้ดิน มีประโยชน์นำมาเพาะปลูกหรือมา เป็น ต้นน้ำลำธาร นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องการตั้งถิ่นฐานบ้าง นะครับ แน่นอนนะการตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนเนี่ยนักเรียนจะต้อง นะครับต้องต้องอยู่ใกล้ ความเจริญความสะดวก อุดมสมบูรณ์ นะครับ พูดอย่างไรเลยพูดง่ายๆเลยว่า มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ นะฮะ นี่ที่ทำงานนี่ล่างรูปร่างนักเรียนจะเห็นนะฮะ มีโรงงานอุตสาหกรรมนะพอเรา มีโรงงานอุตสาหกรรมเราก็จะเข้าไปทำงานเราก็มีรายได้ นะครับ คือพูดง่ายๆเลยว่าถ้าหากมีการตั้งบ้านเรือนที่ไหนนะครับเราจะเห็นได้ว่า จะมีโรงงานอุตสาหกรรม เข้าไปอยู่สอดแทรกด้วย ส่วนทางขวามือเนี่ยนักเรียนลองดูนะครับ อันนี้เป็นภาพถ่ายทางดาวเทียมนะแสดงให้เห็นถึงชุมชน ที่อยู่ในเมือง นักเรียนจะเห็นว่ามีความหนาแน่นมาก จะมีการปลูกสร้างอย่างเป็นระเบียบเป็นแถวเป็นแนว แต่ถ้าหากนักเรียนไปดูในภาพถ่ายดาวเทียมตามชนบท จะไม่เป็นอย่างนี้นะฮะการปลูกสร้างบ้านเรือนจะ อยู่เป็น แห่งๆแล้วแต่ที่ของใครจะไม่มีการใกล้ชิดกันแบบนี้ เมื่อสักครู่เราพูดถึงการตั้งถิ่นฐานนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของการย้ายถิ่นฐานบ้าง นะฮะก็มีอยู่สองลักษณะการย้ายถิ่นฐานเนี่ย คือมีการย้ายเข้าแล้วก็ย้ายออก ย้ายเข้ามาอยู่ในท้องถิ่นแล้วก็ย้ายออกจากท้องถิ่นนั้น ทีนี้เรามาดูย้ายเข้าก่อนนะครับ นะ พื้นที่นั้นจะต้องเป็นอย่างไรเนี่ยตะกี้นี้นะครับใน ที่แล้วครูได้พูดว่าต้องมีความเจริญมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายก็มีโรงเรียนมี ทุกอย่างแหละ ดินอุดมสมบูรณ์มีน้ำสมบูรณ์นะครับอุดมสมบูรณ์ นะครับ ทีนี้ไปดูย้ายออกบ้าง ย้ายเหมือนกันแต่ย้ายออก เป็นไงครับแห้งแล้ง มีภัยธรรมชาติ นะใกล้โรงงานอยากอยู่ไหม มีน้ำเน่า เนี่ย อันเนี้ยไม่มีใครอยากอยู่ย้ายหนีมาซะนะครับ ทีนี้ เรามาดูวิธีฟื้นฟูทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเราจะฟื้นฟูได้อย่างไร อันแรกเลยครับ นะครับ เราต้องฟื้นฟูดินก่อนให้ดินมันมีความอุดมสมบูรณ์โดยการปลูกพืชคลุมดิน ถ้าหากเราเรียนตามหลัก การบำรุงดินแล้วเนี่ยเขาบอกการปลูกพืชคลุมดินที่ดีที่สุดก็จะนะควรจะเป็นพืชตระกูลถั่ว นะครับเพราะว่าที่รากของถั่วเนี่ยมันจะมีปมที่ปมนั้นก็จะมีพวกแร่ไนโตรเจนไอ้พวกแร่ธาตุที่เรียกว่าไนโตรเจน ซึ่งมีประโยชน์ ต่อดินมาก อันที่สองก็ปลูกพืชหมุนเวียน คำว่าปลูกพืช หมุนเวียนก็คือการปลูกพืชไม่ซ้ำชนิดหมุนเวียนในพื้นที่นั้น ฉะนั้นการปลูกพืชชนิดเดียวกันไปตลอดไม่ใช่มีผลที่ทำให้ ดินดีนะครับอาจจะมีผลเสียต่อพื้นดินได้สองสาม ลดการใช้สารเคมี ในการเพาะปลูก นะฮะทุกวันนี้เกษตรกรของเรา ใช้สารเคมีในการเกษตรน้อยมาก เราหันกลับมาใช้ ประเภทอินทรีย์วัตถุคือที่ได้จากสิ่งมีชีวิต นะครับ แล้วก็ แนวพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ นะครับ ประการสุดท้ายในการฟื้นฟูดินก็คือไม่ทำลายดิน บางทีไปเผานะ นะครับ นะ เผาหน้าหน้าดินก็ถูกทำลายนะครับเพราะว่าหน้าดินเนี่ยมันจะมีปุ๋ย ทีนี้เราไปดูเรื่องน้ำบ้าง นะครับ ทำอย่างไรเราจะนำน้ำที่เราใช้เนี่ยอย่างเช่นอันรูปน้ำที่เราใช้ ซักล้างเราก็เอาไปรดต้นไม้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดูแลเกี่ยวกับป่าไม้ รักษาดูแลต้นน้ำลำธาร นะมีการปลูกป่าทดแทนที่เราตัดไป ต่อไปไปดูเรื่องการฟื้นฟูป่าไม้และสัตว์ป่านะครับ นะมีเมื่อสักครู่นี้ครูพูดไปแล้วว่าปลูกมีการตัดไม้เราก็ต้องมีการปลูกทดแทน นักเรียนรู้ไหมต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ย ที่เราปลูกทดแทนไปเนี่ยกว่าอีกกี่สิบปีมันถึงจะ ให้ผลต่อธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมได้เป็นสิบสิบปีหรืออาจจะตกร้อยปีเลยทีเดียว แล้วไม่ใช่ปลูกตรงนี้ต้นตรงนี้ต้นมันต้องขึ้นอยู่ที่ มันต้องอยู่ในลักษณะที่เป็นป่าไม้เลยทีเดียวนะเรียน นะฮะ ไม่ฆ่าสัตว์ ป่านะ นะฮะไม่ไม่บุกรุกป่า นะครับเห็นคุณค่าของป่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าคุณค่าของป่าให้อะไรกับเราบ้าง น้ำไม่ท่วม เราไปตัดไม้ทำลายป่าก็เกิดน้ำป่า ไหลหลากอันตรายเนี่ยอย่างที่เป็นปัญหากันอยู่ ทุกวันนี้ นะพอเราไปตัดไม้ทำลายป่า ไม่มีต้นไม้ที่จะอุ้มน้ำไว้ ฉะนั้นทางราชการก็มีการ คอยดูแลลงโทษผู้ที่บุกรุกป่าลอบตัดไม้ลอบล่าสัตว์อะไรเหล่านี้นะครับ ทีนี้เราไปดูที่เราจะมีส่วนร่วมอย่างไรในการอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่ง แวดล้อมนะครับ เราจะมีส่วนร่วมอย่างไรนะครับนักเรียนทำได้ครับ อันแรกเลยนะครับร่วมกันรณรงค์ ปลุกจิตสำนึกในการ แสดงความเป็นเจ้าของทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะครับร่วมกัน นะครับ วางนโยบายกำหนดนโยบาย นะครับคือร่วมกัน หาวิธีทำอย่างไร เช่น ไม่ทิ้งขยะเนี่ยอย่างในโรงเรียนเราเราก็ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง ถ้าเป็นที่บ้าน นะที่บ้านก็มีขยะเหมือนกัน ก็แยกขยะก่อนที่จะทิ้งใส่ถังขยะ ก่อนที่รถขยะจะมาเก็บใช่ไหมฮะ หรือเข้าร่วมกิจกรรมการอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเช่นเป็นจิตอาสาร่วมกันปลูก ปลูกป่าอย่างเนี้ย นะครับ นะครับวันนี้ครูได้พูดถึงเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงนะครับ นะครับฉะนั้นนักเรียนก็คงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ สิ่งที่ครูพูดในวันนี้ มันก็เกี่ยวข้องนะครับกับปัจจุบันที่ พวกเรากำลัง ประสบกันอยู่นะครับ ฉะนั้นขอให้พวกเราทุกคนดูแลร่างกายให้สุขภาพแข็งแรง เราก็จะสามารถต่อต้านกับโรคโควิด สิบเก้า ได้นะครับ โดยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ฉะนั้นวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนมีสุขภาพดีครับสวัสดีครับ